สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษา ที่เรียนวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และบริหารโครงการ ทุกคนนะครับ อาจารย์ประจวบจันหมื่นนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตำรา นะครับที่ใช้ ประกอบในการเรียนการสอน ในรายวิชานี้นะครับ ในรายวิชานี้เนี่ยอาจารย์ได้ทำ ตำราไว้นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะใช้เป็น ตำราหลักในการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ ก็ได้ส่ง ข้อมูลตำราเนี่ยไปให้ นักศึกษาทุกคนแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ลงรายละเอียดนะครับ แนะนำตำราซึ่งเป็นตำราฉบับปรับปรุงนะครับ ที่อาจารย์ได้ปรับปรุงขึ้นใหม่ให้ทันสมัยขึ้น นะครับ ก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ ใช้ตำราเล่มนี้นะครับ ในการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ รายละเอียดของตำรานะครับ ก็มีคำอธิบายรายวิชา ตัวนี้นักศึกษาต้อง ได้รับทราบนะครับ ก็คือในรายวิชานี้เนี่ยนักศึกษาจะได้เรียนเรื่องหลักการพื้นฐานกระบวนการวางแผนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างนโยบาย แผนงานและโครงการนะครับ คือนักศึกษาเนี่ยต้องอธิบายความสัมพันธ์นี้ ให้ได้นะครับว่าเรื่องของนโยบายเป็นยังไง แผนงานเป็นยังไง โครงการเป็นยังไงมันสัมพันธ์กันอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของโครงการนะครับ ในรายวิชานี้นักศึกษาต้องเขียนโครงการเป็น นะครับนะครับ เข้าใจองค์ประกอบของโครงการ นะครับ ในรายวิชานี้นะครับ นักศึกษาต้องรู้จักแนวคิดการวางแผนแบบ โอ เค อาร์ นะครับ Objective and Key Result นะครับ เรื่องของผลลัพธ์นะครับ ผลผลิต นะครับ ผลกระทบพวกนี้นักศึกษาต้องได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ความสอดคล้องของการวางแผนกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองนะครับ นักศึกษาต้องเข้าใจว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับ ทางเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะครับ การวางแผนก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ภายใต้บริบท การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ นักศึกษาต้องได้เรียนรู้เรื่องเทคนิคการศึกษาชุมชนนะครับ ว่า คือนักวางแผนนี่ต้องได้ข้อมูลมาก่อน นะครับ การได้ข้อมูลก็มาจากหลายช่องทางทั้งการศึกษาจากเอกสารนะครับ การประชุมกลุ่มนะครับ การจัดสัมมนาก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็การศึกษาชุมชนเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็จะได้ข้อมูลมา นักวางแผนจะได้ข้อมูลมาวิเคราะห์ แล้วนำสู่การวางแผนนะครับ แล้วก็นี่ครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อเขียนโครงการนะครับ นักศึกษาก็จึงได้ได้เรียนรู้ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญคือองค์ประกอบของโครงการเห็นไหมครับนะครับ จบรายวิชานี้ อย่างน้อยต้องเขียนโครงการเป็น นะครับนะครับมันมีองค์ประกอบเรื่องชื่อโครงการหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์พวกนี้นะครับขั้นตอนวิธีการระยะเวลาเรื่องงบประมาณพวกนี้ต้อง เขียนได้เขียนเป็นนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการนะครับทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ นะครับแล้วในรายวิชานี้จะได้เรียนรู้แนวคิดนะครับในการบริหารโครงการเนาะได้โครงการหนึ่งมาจะบริหารจัดการอย่างไร นะครับต้องรู้เรื่องกระบวนการ นะครับในการบริหารจัดการโครงการนะครับกระบวนที่หนึ่งกระบวนที่สองกระบวนที่สามนะครับแล้วก็ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริหารโครงการทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายรายวิชา ในรายวิชานี้สิที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้นะครับนะครับจุดมุ่งหมายของรายวิชาครั้งนี้นะครับเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจหลักการเนาะ นะครับหลักการพื้นฐานกระบวนการวางแผนความสัมพันธ์ระหว่างนโยบายแผนงานและโครงการครับ แล้วก็เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจแนวคิดการวางแผนแบบ โอ เค อาร์ นะครับให้นักศึกษาเข้าใจหลักการเขียนโครงการองค์ประกอบของโครงการนะครับการวางแผนดำเนินโครงการนะครับการดำเนินโครงการและการประเมินโครงการ นะครับ แล้วก็เพื่อให้นักศึกษาได้ทดลองนะลงมือศึกษาการเปลี่ยนแปลงของชุมชนฝึกเทคนิคในการไปเก็บข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อนำมาวางแผนนะครับเพื่อนำมาเขียนโครงการ นะครับรวมทั้งเรียนรู้กรณีการศึกษาวิจัยเนาะนะครับเพื่อนำสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับอาจารย์เองด้านหนึ่งก็ ทำงานวิจัยด้วยนะครับนักศึกษาก็จะได้ มีประสบการณ์นะครับในการลงพื้นที่วิจัยด้วยนะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายข้อที่ห้านะครับให้นักศึกษาเข้าใจแนวคิดการบริหารโครงการกระบวนการบริหารโครงการและงบประมาณนะครับและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการ บริหารโครงการนะครับนี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายในรายวิชา นี้นะครับที่อยากแจ้งนักศึกษานะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคำนำนะครับที่ ถ้านักศึกษาก็อยากให้นักศึกษาได้อ่านเนาะนะครับตำราเล่มนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับถ้าถ้าใครอ่านก่อนนะครับก็จะ เวลาอาจารย์ไปสอนก็จะเหมือนทบทวนนะครับก็จะเหมือนการทบทวน ความรู้จากการอ่านนะครับอาจารย์ก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งนะครับในส่วนราชการในส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นรายวิชานี้ก็จะสำคัญ นะครับตำราเล่มนี้ก็ใช้สอนในรายวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการนะครับรหัสวิชา สองห้าห้าสามห้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็ใช้ในระดับปริญญาตรีจะมีเนื้อหาอยู่ สิบสี่ บท นะครับก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านนะครับตำราเล่มนี้ก็มีการตรวจสอบนะครับทางวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับหลายท่านนะครับทีนี้มาดูว่าจะได้เรียนอะไรบ้าง นะครับในบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับนักศึกษาจะได้เรียนเรื่องความหมายความสำคัญและลักษณะ ของแผนและการวางแผน นะครับคือจะเป็นการปูพื้นฐานความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวางแผนนะครับ ก็จะมีเนื้อหา ทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับก็ล้วน นะครับอยู่ใน ชีวิตประจำวันที่มีการวางแผนอยู่แล้วนะครับเช่นการอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำอะไรยังไงนะครับทุกคนมีการวางแผนนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้จัดระบบมันนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนนี่ก็จะอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับก็จะได้เรียนรู้นะครับลักษณะของการวางแผนนะครับว่าจะมีลักษณะการวางแผนตามระยะเวลานะครับลักษณะการวางแผนที่ ใช้ข้อมูลนะครับที่มาเกี่ยวข้องอย่างไรก็จะได้ เรียนรู้นะครับข้อจำกัดของการวางแผนเป็นยังไงถ้าจะวางแผนที่ดีเนี่ยลักษณะการวางแผนที่ดีเนี่ยต้องวางแผนอย่างไร นะครับแล้วก็การวางแผนในยุคปัจจุบันอันนี้คือบทที่หนึ่งนะครับคือปู ความรู้นะครับเรื่องความหมายความสำคัญลักษณะของการวางแผนนะครับ พอมาบทที่สองก็จะเริ่มลึกขึ้น นะครับว่าด้วยกระบวนการวางแผนแล้วนะครับให้ แต่ก็เป็นต่อยอดจากองค์ความรู้พื้นฐานเนาะเบื้องต้นนะครับก็จะได้เห็นความสำคัญของกระบวนการวางแผนนะกระบวนที่หนึ่งกระบวนที่สองกระบวนที่สามกระบวนที่สี่อย่างนี้นะครับต่อมาก็จะได้เรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของแผนนะครับว่าแผนมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับแล้วถ้าจะวางแผนมันมีระบบการวางแผนแบบไหนนะครับระบบนะครับและกลไกของมัน นะครับแล้วก็มาดูเรื่องระดับของการวางแผนเนาะนะครับก็จะมีระดับชั้นของมันในการวางแผนก็จะได้องค์ความรู้ลึกขึ้นมาอีก นะครับ แล้วมาดูนะครับตัวนี้จะเน้นให้นักศึกษาได้เห็นเรื่องแผนยุทธศาสตร์แผนกลยุทธ์นะครับและตำแหน่งทางกลยุทธ์ว่านักวางแผนเนี่ยควรจะมีการกำหนดยุทธศาสตร์นะยุทธศาสตร์ กำหนดยุทธศาสตร์แบบนี้ใช้กลยุทธ์แบบไหนนะครับก็จะได้เห็นภาพในบทที่สองนะครับเรื่องกระบวนการวางแผนนะครับก็เป็นองค์ความรู้ในบทที่สองนะครับ ส่วนมาบทที่สามนี่เป็นเป็นเทคนิค นะครับการวางแผนแบบตั้งเป้าวัดผลได้ที่เราเรียกกันว่า Objective Key Key Result นะครับคือการกำหนดวัตถุประสงค์ขึ้นมาก่อนนะครับเมื่อกำหนดวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยลองมาดูซิว่าถ้าจะทำให้วัตถุประสงค์บรรลุเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง นะครับก็มาดูเรื่ององค์ประกอบสำคัญของวัตถุประสงค์นะครับองค์ประกอบสำคัญของ โอ เค อาร์ นะครับแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนเมื่อตั้งวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยมันจะทำยังไงให้วัตถุประสงค์นั้นบรรลุ นะครับนะครับ การนำ โอ เค อาร์ ไปใช้โดยขั้นตอน เค เอ ตัวนี้ก็คือตัวกิจกรรมนะครับย่อยลงมาอีกในบทนี้นักศึกษาจะได้เห็นเครื่องมือสำคัญเครื่องมือใหม่ๆนะครับในการวางแผนนะครับก็คือเครื่องมือเรื่อง โอ เค อาร์ นะครับ ต่อมาก็จะลงเพิ่มเติมเนื้อหาและในบทที่สี่เกี่ยวกับนโยบาย นะครับในรายวิชานี้นักศึกษาต้องเข้าใจว่าเอ๊ะ ในหน่วยงานหนึ่งโดยเฉพาะในรัฐบาลใช่ไหมครับมีการประกาศ นโยบายในการพัฒนาประเทศขึ้นมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็นำนโยบายนั้นไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นในบทที่สี่ก็จะได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับนโยบาย นะครับความหมายของนโยบายความสำคัญของนโยบาย นะครับและองค์ประกอบของนโยบายนี่มีอะไร ปัจจัยอะไรที่มากำหนดในการเกิดในการ ปัจจัยอะไรที่มากำหนดนะครับในการสร้างนโยบายนะครับหรือเรียกว่าปัจจัยในการกำหนดนโยบาย นะครับแล้วมีขั้นตอนยังไงในการกำหนดนโยบายและจะมีวิธีการยังไงในการนำนโยบายไปปฏิบัตินะครับนี่ก็อยู่ในบทที่สี่ นะครับ บทที่ห้าเนี่ยมันเริ่ม แคบลงมานะครับอย่างที่อาจารย์บอกเห็นไหมครับว่าในรายวิชานี้นักศึกษาต้อง เขียนโครงการเป็นเนาะการเขียนโครงการเป็นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโครงการมันคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นบทที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการศึกษาและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการเนาะถ้าจะเขียนโครงการเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไง นะครับถ้าจะวิเคราะห์ว่าโครงการนี้จะสำเร็จหรือไม่เป็นไปได้หรือไม่เนี่ย มันต้องทำอะไรนะครับแล้วก็วิเคราะห์ด้านอุปสงค์นะครับความต้องการของโครงการนี้ นะครับจะจะทำโครงการนี้มันต้องทำไปเพื่ออะไร นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับแล้วจะมีเทคนิคกระบวนการของของโครงการต่างๆนะครับแสดงให้เห็นในบทที่ห้านะครับวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งด้านเศรษฐกิจด้านการเงินนะครับอยากเขียนโครงการแต่ เงินไม่มีอะไรพวกนี้นะครับก็ได้เรียนในบทนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการโดยทั่วไป นะครับก็จะได้เรียนในบทที่ห้านะครับส่วนบทที่หกนี่เน้นๆเลยนะครับอันนี้ต้อง หนักๆหน่อยนะครับเป็นเรื่องของหลักการเขียนโครงการเพราะว่า เป้าของรายวิชานี้อย่างที่บอกนักศึกษาต้องเขียนโครงการเป็นนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เรียนเรื่องความหมายความสำคัญของโครงการนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างโครงการกับแผนงานอย่างเงี้ยครับกับนโยบาย นะครับมันจะมันสัมพันธ์กันยังไง นะครับลักษณะและประเภทของโครงการนะครับมีโครงการอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างโครงการให้เห็น นะครับแล้วก็มีการศึกษาเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของโครงการชื่อโครงการความเป็นมาวัตถุประสงค์พวกนี้นะครับแล้วก็หลักการเขียนโครงการตอนนี้จะได้ฝึก นะครับนักศึกษาจะได้ฝึกเขียนโครงการเลยนะครับในบทที่หก ทีนี้โฟกัสลงมาลึกๆลงมาอีกในโครงการนั้นมันย่อมมีแผนย่อมมีลักษณะของเขาเรียกว่างบประมาณมาเกี่ยวข้องกับโครงการเนาะนะครับแต่จริงๆแล้วงบประมาณเนี่ยโอ้มันมันมัน เป็นองค์ความรู้ที่ต้องศึกษานะครับเช่นเรื่องของงบประมาณแผ่นดินงบประมาณรายได้อะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับนโยบายแผนงานจนมาถึงโครงการ ก็นี่จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับที่อาจารย์อยากให้ นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงบประมาณเนาะเรื่องประเภทของงบประมาณความสำคัญและประโยชน์ของงบประมาณลักษณะของงบประมาณที่ดีนะครับข้อจำกัดของงบประมาณนะครับแล้วก็บทบาทของผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณนะครับประเภทของงบประมาณแล้วก็จะมีระเบียบว่าด้วยงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับบทที่เจ็ดนี่ก็จะเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับ งบประมาณในประเทศประเทศไทยเรานะครับก็ลงมาหาในส่วนของท้องถิ่นด้วยนะครับ บทที่แปดในรายวิชานี้นะครับอย่างที่บอกพวกเราต้องบริหารโครงการเป็นด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักการมันเนาะเข้าใจแนวคิดมันบทที่แปดก็จะว่าด้วยเรื่องหลักการและแนวคิดการบริหารโครงการนะครับถ้าเราได้โครงการมาแล้วเราจะบริหารจัดการยังไงให้โครงการนั้นสำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างนี้นะครับก็เรียนรู้เรื่องแนวคิดพื้นฐานนะครับในการบริหารโครงการหลักการวิเคราะห์ความจำเป็นนะครับการเพิ่มผลิตภาพ ในโครงการนั้นนะครับการค้นหาทีมการสร้างแรงจูงใจนะครับการจัดประชุมนะครับ ให้ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล แล้วก็หลักการบริหารโครงการเนาะนะครับหลักแบบยืดหยุ่นมันมันเป็นยังไงนะครับหลักการติดตามและควบคุม นะครับพวกเราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับหลักการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องคนเรื่องทีมนะครับอยู่ในบทที่แปดนะครับก็เป็นการบริหารโครงการ ทีนี้ก็ยังยังอยู่ในเนื้อหาการบริหารโครงการเนาะอาจารย์เอา เนื้อหาเกี่ยวกับการบริหารเวลาและการควบคุมโครงการ คือในโครงการหนึ่งแน่นอนว่ามันมีระยะเวลาในการทำให้สำเร็จนะครับถ้าจะทำให้สำเร็จด้วยการควบคุมกำกับนะครับในบทนี้นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของการบริหาร เวลาของโครงการ นะครับการออกแบบกิจกรรมการจัดลำดับกิจกรรมการควบคุมโครงการการออกแบบระบบควบคุมการติดตามอย่างนี้นะครับการประเมินความก้าวหน้าเทียบกับแผนมีแผนไว้แล้ว ความก้าวหน้ามันระดับไหนถึงไหนแล้วอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้ในบทที่เก้านะครับส่วนบทที่สิบนะครับเป็นเรื่องของความเสี่ยง การวิเคราะห์และการบริหารจัดการความเสี่ยงของโครงการ คือการทำโครงการเนี่ยแน่นอนว่ามีความเสี่ยง หลากหลายเลยนะครับเราจำเป็นต้องวิเคราะห์ความเสี่ยง ไว้นะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเราวิเคราะห์เรื่องความเสี่ยงไว้นะครับเผื่อมันเกิดขึ้นเราก็สามารถ แก้ไขป้องกันได้ทันเวลานะครับ ในบทนี้ก็จะได้เรียนรู้เรื่องความหมายของความเสี่ยงเรียนรู้เรื่องความหมายของความเสี่ยงในองค์กรเหตุที่มาของความเสี่ยงนะครับความสำคัญของการจัดการความเสี่ยงประเภทของความเสี่ยงนะครับการบริหารความเสี่ยงขององค์กรเนี่ยทำยังไง นะครับกระบวนการจัดการความเสี่ยงนะครับการบริหารความเสี่ยงขององค์กรอันนี้มีกรณีตัวอย่างของมหาลัยเราให้ดูนะครับแล้วก็การควบคุมความเสี่ยงนะครับ ต่อมาก็เป็นบทที่สิบเอ็ดตอนนี้เป็น คือ ถ้าเราจะทำโครงการทำแผนทำนโยบายเนี่ยเรื่องของข้อมูลเนี่ยมันสำคัญ นะครับอาจารย์ก็เพิ่มเนื้อหานี้เข้ามาให้เรื่องการบริหารโครงการนะในสังคมที่มันมีข้อมูลจำนวนมากถ้าเราจะบริหารโครงการเนี่ยการมีข้อมูลเยอะๆเนี่ย ถือว่าดีแต่ต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำอาจารย์ก็เอากรณีตัวอย่างนะครับที่อาจารย์ทำโครงการวิจัยแก้จน แก้ไขปัญหาความยากจนของศรีสะเกษซึ่งเป็นการทำงานวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนภายใต้การทำข้อมูลครัวเรือนคนจนให้ชัดเจนแม่นยำก่อนก่อนเอาไปวางแผน พวกเราก็จะได้เห็นภาพตัวอย่างงานวิจัยชิ้นนี้นะครับในบทที่สิบเอ็ด ส่วนบทที่สิบสองมาแล้วนะครับเรื่องการประเมินผลเมื่อเราทำโครงการเสร็จนะครับก็จะต้องมีการประเมินผลโครงการเนาะนะครับนักศึกษาต้องได้เรียนรู้เรื่องหลักการประเมินความหมายของการประเมินโครงการวัตถุประสงค์ของการประเมินขั้นตอนวิธีการในการประเมินโครงการการกำหนดประเด็นในการประเมินการทำตัวชี้วัด ในการประเมินโครงการนะครับการกำหนด กฎเกณฑ์กำหนดเกณฑ์ของตัวชี้วัดนะครับการวางแผนการประเมินและการเขียนรายงานนะครับอันนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้นะครับในบทที่สิบสองนะครับ แน่นอนว่าเมื่อเราทำโครงการเสร็จประเมินเสร็จ นะครับเราต้องเขียนรายงาน นะครับประเมินโครงการเสร็จเราต้องเขียนรายงานนะครับทำโครงการเสร็จก็ต้องเขียนรายงานนะในบทที่สิบสามเนี่ยว่าด้วยเรื่องการเขียนรายงานในการประเมินโครงการ นะครับก็เป็นเป็นการเขียนรายงานนั่นแหละนะครับแต่เป็นการเขียนรายงานผลการประเมินโครงการนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เรื่องการเขียนรายงานการประเมินโครงการนะครับลักษณะการเขียนรายงานประเภทการเขียนรายงานนะครับหลักการเขียนรายงานประเมินโครงการเขาเขียนกันยังไง แนวทางการเขียนรายงานนะครับเขามีแนวทางอย่างไรนะครับก็จะได้เรียนรู้ในบทที่สิบสาม นะครับและท้ายที่สุด นะครับที่นักศึกษาจะต้องเรียน นะครับในตำราที่อาจารย์ได้เรียบเรียงมานะครับก็คือการยุติโครงการและการปิดโครงการ เนาะนะครับสิ้นสุดแล้วนะครับทำโครงการเสร็จแล้วนะครับมันจะมียังไงให้ทำโครงการมันต้องมันต้อง ยุติหรือปิดโครงการเนาะแต่บางโครงการทำไม่เสร็จมันเกิดปัญหาก่อนก็ต้องยุติ นะครับในรายในในบทที่สิบสี่นักศึกษาก็จะได้เรียนความหมายของการยุติโครงการและการปิดโครงการต่างกันยังไง สาเหตุของการยุติโครงการมันเพราะอะไรรูปแบบการยุติโครงการนะครับการ กระบวนการในการยุติโครงการหรือกระบวนการ ในการยุติวิธีการในการยุติโครงการนะครับการปิดโครงการนะครับก็จะเป็นสิบสี่บทที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ใน เทอมนี้นะครับก็หวังว่าเราจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จนนักศึกษาทุกคนเนี่ย สามารถที่จะเข้าใจนะครับแนวคิด หลักการวิธีการ นะครับในการวางแผนการวิเคราะห์และการบริหารโครงการ นะครับ สามารถ นำไปปฏิบัติ ได้ เช่นเขียนโครงการเป็นลงพื้นที่เก็บข้อมูลเป็นนะครับ เขียนรายงานในการประเมินโครงการเป็นอะไรพวกนี้นะครับ วิเคราะห์ โครงการได้นะครับ บริหารโครงการเข้าใจหลักการนะครับ แม้จะ ยังไม่ได้บริหารเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไป ทำงบนะครับ แล้วก็มาทำโครงการนะครับ แต่ให้เข้าใจหลักการนะครับ ก็หวังว่าจะได้เรียนกันอย่างมีความสุขในเทอมนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ